แกะกล่องกันครับ
ใช่
ไมค์ไวเลส ราคาหลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อยครับ แกะดูพร้อมกันเลยครับ
แกยังไง อ๋ออยู่นี่ฮะ
เป็นแบบถอดออกมาเลยเลื่อนออกมาเลย มีอะไรเนี่ย
ข้อมือ
คู่มือมีภาษาไทยไหม
คือจะ ไม่มี
ไม่มีภาษาไทย ภาษาอะไรบ้าง
อินเดีย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โหเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
หยิบขึ้นมาดูทีละอัน
อันนี้คือ
ไม่
ไม่ โอ้ my god นี่ มีไฟด้วย
น่ะดูสิเอามาใกล้ๆนี่ทำไมมีไฟ
ไม่รู้นี่แล้วก็ดูอีกอันก่อน
เอาไว้ที่เดิมสิ
นี่อ้ออันเดียวกันอันนี้ อันเดียวกัน เฮ้ยเป็นแม่เหล็ก อันนี้นะ อันนี้เป็น
ตัวรับ ไว้เสียบกับโทรศัพท์
ขอรับ อืม เชื่อม มันเชื่อมกันนั่นเหรอ
ไม่มีอะไรอีกมีอะไรอีกกล่องอะไรในกล่อง
โอเค ในกล่องนี้ น่าจะเป็นสายชาร์จนะ เรียกว่าสายชาร์จ
ดูก่อน
สายชาร์จ นี่ไง สายชาร์จ
กองแก๊งมากเลย ใช่ไหม
คือกองแกงแต่
เล็กมาก สาย
เป็นสายเหล็ก
สายชาร์จเล็กนิดเดียว โอเค
โอเค <laughs> สั้นมาก เฮ้ย
เดี๋ยว เอาดูกล้อง
ไอ้นี่อยากเบา
ดูไม้ดูไม้
มันเบาได้ปะ มันเห็นยังไงกัน
ต้องต่อโทรศัพท์ก่อน
ต่อยังไง โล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 
เอาตัวส่งมาเสียบ
ตัวไหนตัวส่ง
โทรศัพท์
นี่
อ่ะ
เสียบไหน
อ่ะเสียบเข้าโทรศัพท์
โอ้โห my god โอ้ my god โลโลโล
อ่ะ
หนึ่ง
โหลดเลยมันได้ไหม
เด้อ ไม่ <laughs> ดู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 พอเสื่อมวะ มันจะเสื่อมเนี่ย
เปิดสิ ก็เปิดมา
เปิดแล้วไง เปิดไม่เป็น เปิดตรงไหน
เปิดยังไงก็ไม่รู้นี่กัน
โอ้ย
มีปุ่มกดไหมล่ะ
ไม่มีมันไม่มี
ต้องมีสิ นี่ไง
นี่
อ่า
นี่
กดหนึ่งครั้ง
มันไฟดับดูดู โลโล ไฟดับ
กดให้มันไฟติด แบตหมดอ่ะ
อ่าเขาจะเขาไม่ได้ชาร์จนะ โอเค น่าจะแบตหมดปิดรายการ
แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อน
แค่นี้กันนะครับ โอเคบ๊ายบาย ถึงทางโอ้ผิด